คือตัณหาเป็นเครื่องเป็นของที่ละเอียด อยู่ในธรรมปฏิจจสมุปบาท ถ้าอยู่ในอริยสัจ ตัวสมุทัย เลยมาก ที่ตายกันก็ตายกับตัว ตัณหา ที่ไปไม่ได้ไปไม่รอกับตัณหา เพราะมันติดหน้าหนึ่งหน้าใด ตัณหาทั้งสามมันข้ามมันตัดไม่ได้ เราตัดได้หน้านี้อีกหน้าหนึ่งตัดไม่ได้ มันมีอยู่สามหน้าสามด้าน กามตัณหาด้านหนึ่งภวตัณหาด้าน วิภวตัณหาด้าน ถึงแม้จะสรุปให้สั้นยังไง แต่การใช้เราใช้ไม่เป็นใช้ไม่ทัน นี่เป็นปัญหาสำคัญ พออะไรเกิดที่จิตไม่ได้นึกถึงว่านี่มันตัณหาหรือไม่ใช่ มันทั้งนั้นแหละเกิดมาเมื่อไหร่ตัณหาเกิดเมื่อนั้นจิตนึกคิดเมื่อไหร่ จิตรับผัสสะเมื่อไหร่ หูได้ฟังเสียงเมื่อไหร่ตาได้เห็นรูปเมื่อไหร่ จมูกได้กลิ่นเมื่อไหร่ลิ้นได้รสเมื่อไหร่ สิ่งที่มากระทบกายเมื่อไหร่ มันเกิดทันทีแต่เราไม่รู้ ไอ้กามตัณหานี่ อย่างได้ง่ายๆถ้าเราเฉยๆมันกลางๆหรือว่า สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มี เรียกว่า อาทุกขสุขเวทนา อาทุกขสุข เวทนา คือไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สุขกลางกลาง เราก็เฉยๆ แต่ว่าจิตเรารู้สึก ถ้าเรารู้สึกว่า มีกลางกลาง มันได้จะพอใจไหม มันอยู่ตรงนี้ หรือว่าเรานั่งนี้อากาศเย็นสบาย เราชอบไหม ถ้าเราชอบมันก็กามตัณหา ถ้ามันกลางกลางเราก็ไม่เป็นไร มันไม่ยอมกลาง ถ้าวันไหนอากาศร้อน อบอ้าว นั่งก็ไม่ได้ดีหงุดหงิด ไม่ชอบ เป็นวิ ภวตัณหาอยากให้มันดับไป อยากไม่ให้มันมี หรืออย่างคนที่เป็นวิภวตัณหาอย่างไร ที่มันกลุ้มอกกลุ้มใจมันอยู่ไม่ได้มันร้อนมันรุ่ม ไม่รู้อะไรมันคิดอยากได้นั่นได้นี่ภาวะ แล้วมันไม่ได้ตามที่ใจนึกใจประสงค์ ก็เลยดิ้นรน ดิ้นรนจนไม่รู้ว่าจะดิ้นรนไปไหน ไม่อยากอยู่อยากตาย ไอ้พวกนี้พวกรักๆใครๆที่กินยาพิษตายผูกคอตายยิงตัวตายอะไรนั่นวิภาวตนา คือว่าความอยากของตนมีอยากจะให้ได้สมอยาก แต่เมื่อมันไม่สมอยาก ตามความประสงค์ มันก็เกิดคับแคบใจขึ้น มันเกิดจากธรรมก็ว่า อวิชชา ตัณหา กรรม วิบาก อวิชชา ก็ประจำจิตเราทุกคน คือว่ามันติดอยู่ที่จิตมาตั้งแต่ เริ่มปฏิสนธิจิตมันมาแล้ว มันพาตัวอวิชชามาด้วย อวิชชาก็มาจากอาสวะอย่างที่เขาว่ามันคือมันวนกินหางของมันเอง อวิชชาตั้งต้น แล้วก็ มีชาติ ชรา มรณะ ทุกข์ โทมนัสอุปายาส ไอ้ที่ มันเกิดจากนั้นที่เกิดทุกข์ขึ้นมา พอปรารถนา ที่มันมาจากตัวอุปาทาน มาจากเวทนา ให้เกิดตัณหาตัณหาและอุปาทาน เมื่อมีอุปาทานมีภพ มันจะต้องเกิด มีภพก็ชาติความเกิดเกิดทันที พอเกิดแล้วก็ มันเกิดเพราะอะไร เพราะกามตัณหา กามุปาทานที่จิตยึดมั่น ตัณหาให้เกิดอุปาทานอุปาทานให้เกิดภพ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทานความเห็นผิด แล้วก็ อุปาทานมีอยู่สี่ อัตตวาทุปาทาน ศีลพัตตอุปาทาน ยึดถือ ที่ไปยึดถือ อย่างพวกที่ว่า ยึดถือพระผู้เป็นเจ้ายึดถือพระภูมิยึดถืออะไรเหล่านี้ พวกนี้ หรือพวกที่ยึดถือ ศีลพจน์ของตนเองว่าวิเศษก็เหมือนกัน เข้มงวดกวดขัน ศีลที่มีอยู่แล้วที่พระเจ้าบัญญัติทำอยู่แล้วมีอยู่แล้ว ยังเพิ่มศีลก็มีอีกนี้เป็นต้น หรือบางทีที่ไม่เหมาะกับนิสัยของตน ตัดศีลออกไปเสียบ้าง หรือปั๊บบางพวก มันหิวทนไม่ได้ต้องกินข้าวเย็น กินเสร็จแล้วก็ปลงอาบัติเอา อย่างนี้เป็นต้น พวกนี้แหละศีลพระตุปาทาน ที่มีโอกาสทาน ถ้าไม่เกิด ภพ พร้อมจะเกิดชาติความเกิด มันนี่เป็นตัว อาสวะ เป็นตัวกิเลสทั้งสิ้น ตั้งแต่ ชาติ ขึ้นไป มัน เพราะมันมากับตัวอวิชชาอย่างที่ว่า แล้วก็นั่นแหละมันเป็นตัว อาสวะคือกิเลส อาสวะกิเลสที่รองอยู่ในสันดาน แล้วมันก็ไปออก มันวงกลมไปออกอวิชชาตามเดิม แต่นี่เรา สำคัญที่รับผัสสะของไอ้ของที่ว่า เราต้องพบต้องเห็นทุกวัน ยกตัวอย่างที่เห็นกันชัดๆง่ายๆเมื่อเราทำงาน แล้วฝนมันตก เรามันเปียก มันหนาว แล้วมันเลอะ มันเปื้อน ไอ้ตอนนี้ มันเป็นวิบากตลอด วิบากวัฒนา แต่ถ้าเรานึกได้ว่า มันยังทำได้หรือมันทำได้ ถ้าบางคนคิดเผลอคิดผิด มีความเห็นผิด กลัวหลวงพ่อกลัวอาจารย์ผิด อย่าเข้าใจว่าอาจารย์เป็นผู้คิดทรมานสัตว์ทรมานมนุษย์ไม่เคยคิด คือการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างบอกแล้วว่า ให้รู้มัชฌิมาอ่านกันดี ไม่ใช่จะ แต่ถ้าจะทำอะไรแล้วก็เอากัน เต็มอัตรา หรือกฎหรือเกณฑ์ตายตัวไม่ได้ มันต้องผ่อนกันพอดี ควร เหมือนกับเราทำงานร้อนจัด ร้อนก็ร้อนมันหิวน้ำก็ตายแล้วก็ ไม่ยอมหยุดอยู่นะ อย่างนี้ก็ ร่างกายมันต้องการ เบียดเบียน ตนเอง แต่ว่าไม่ใช่ ระเหยเสีย กินแล้วกินอีกดื่มแล้วดื่มอีกไม่ เป็น ให้มันถูกต้องพอเหมาะพอควรนะ เรื่องการมาเรื่องตัณหานี่ นั่นแหละ ต้องถึงกับเป็นตัวตรัสรู้ที่ตอนนั้นพอว่ามัน ละเอียดแค่ไหน เฉพาะที่เราเกิดนี้ มันก็มี ได้เรา พบมันอยู่ตลอด แต่คนปุถุชน ธรรมดา ไม่รู้ ว่าอะไรตัณหา รู้แต่คำเดียว ความอยากเป็นตัณหารู้เท่านั้นแต่ลักษณะของมันกี่อย่างไม่รู้ มันมาทางไหนบ้างไม่รู้ แล้วก็ไอ้พวกที่ว่า ชอบพูดว่า ไอ้นี่ กิเลส มันไม่ว่าเราว่าไอ้นี่ตัณหามันว่ากิเลส เพราะพอมีตัณหาก็มีกิเลส มีกิเลสก็มีกรรม นี่ที่เรามาเกิดก็ว่า อวิชชาตัณหา อุปาทาน วิบาก คำว่าวิบาก ก็คือการเป็นรูปโครงร่างขึ้นมานั่นแหละเรียกวิบาก เป็นผลของกรรมที่เรากระทำอวิชชาตัณหากรรม ตัณหากิเลสกรรม ตัณหาอุปาทาน การที่เป็นกิเลสก็จิตเป็นอุปาทาน อันนี้ก็ ไอ้ตัณหานี่ไม่ใช่ว่า มันจะชั่วทั้งหมด ในการที่เรา ปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้า ตัณหา มันมีความอยากมันเป็นภาวะตัณหา แต่ว่าภาวะตัณหาในทางที่ดี คือว่าอยากจะเรียนอยากจะรู้อยากจะปฏิบัติ ให้ดียิ่งขึ้น เอาใจใส่ในธรรมะ ขมักเขม้นเอามาก นี่ เรียกว่าเป็นตัณหา ในทางฝ่ายดี เพราะว่าเมื่อเราใฝ่ จิตที่มันอยากอย่างนั้น เราทำไปทางด้านดี ถ้าอยู่ในโลก ผลของ สังคมโลก เขาก็ตอบแทนให้เราได้ดี อย่างคนที่มีความทะเยอทะยาน การศึกษาเล่าเรียนขั้นต้น และศึกษาด้วยตนเองเข้าไป ตนเรียนขั้นสูงถึงขั้นมหาวิทยาลัย พึ่งตนเองตลอด มีภาวะตัณหา คือได้นี้แล้วทีแรกก็ได้ แค่อนุปัญญาก็อยากได้ปัญญาตรี พอได้ปัญญาตรีแล้วก็อยากอีกอยากได้ปัญญาโท ก็ไปทำ พยายามศึกษาเล่าเรียนก็ สอบไปได้ปัญญาโท พอโทแล้วก็อยากได้ปัญญาเอกจะได้เป็นด็อกเตอร์ เป็นสูงสุดของโลกเขา ก็พยายามเอาเรียนนั้นมันได้ปัญญาเอกด็อกเตอร์ นั่นก็เป็นภวตัณหาแต่เป็นภวตัณหาในทางดี อันนี้ภวตัณหาในทางธรรมะ ในทางกุศล คิดจะทำทานอยากจะทำทาน แล้วก็ทำ มีกำลังก็ทำทีเดียว รักษาศีลก็เอากันอกจิต เอาศีลแปดทีเดียว ถ้าเป็นคฤหัสถ์ ถ้าเป็น บรรพชิต เอารักษาศีลรักษาวินัย ในรักษาศีลสิให้สมบูรณ์ พยายามเกี่ยวเข็นตนเองเอาตนสะอาด ไม่ขาดสติต้องเกิด นี่ภาวนา ในทางดี แต่ภาวนาในทางชั่วก็คงกันข้ามคิดทำลายอย่างเดียว เบียดเบียนเขา มันง่าย จึงโลกจึงได้รกรุงรัง โดยอาชญากร ด้วย การข่มขีกัน มีเงินมากก็ข่มขีคนยากจนให้มันจนลงไปอีก คนจนด้วยกันแล้วก็ยังเบียดเบียนกันอีก ทำมา หากินกับเพื่อนเป็นมือ10 นิ้วเท่ากันสู้เพื่อนไม่ได้ก็ขโมยมันเสีย นั่นภาวะตัณหา ทีนี้ให้เรามีสติทุกคนทุกแห่ง แล้วกระทั่งหลับถึงจะหลับก็ให้มีสติจนกระทั่งหลับ พอนอนแล้วตอนนั้นโดยมาก มักมีอารมณ์ร้อยแปดคนที่ใกล้จะหลับ พอลองนอนหลับมองดูเพดานหลังคาแล้ว เดี๋ยวก็ไปละ ภาวนา อย่าง คนที่ว่าบวชอยู่คิดจะลาสิกขาก็คิดสร้างวิมานไว้แล้ว เอาแต่ก็คิด เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เราสกัดกั้น ละ ให้จิตมันว่างให้ได้พยายาม ให้จิตมันว่าง แต่เราละ ละละ มันเกิดมา คือพอมันขึ้นมาได้แล้ว ไอ้บริวารมันมาก ถ้าคิดเรื่องหนึ่งเรื่องก็มา เรื่องอื่นก็มา มันมาแล้ว พอเปิดประตูให้มันแล้ว หรือเปิดประตูสังขารให้มันแล้ว ที่ว่ามันปรุงมันแต่งหรือมันเสริมให้ยาวขึ้น เป็นเหมือนกับคิดว่า เราออกไปแล้วหาที่ดินสักแปลง เพราะเวลานี้กาแฟมันดีราคาดี ถ้าปลูกกาแฟสัก20 ไร่ แล้วก็คิดเลยว่า3 ปีก็ได้ผล หรืออยากจ้า4 ปี ไร่หนึ่งก็คิดว่า กี่ตัน คิดไปแล้ว ตันหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่คิดออก20 ไร่ก็เงินหลายแสน คิดเลย ไอ้เรื่องที่มันต่อเรียกได้ตัวปรุงแต่ง อันนี้ พอคิดไป พักเดียวเป็นเศรษฐี พอเป็นตอนเป็นเศรษฐีได้เงินหลายแสนแล้วตอนนี้มันคิดอีกว่า เสร็จแล้วหารถปิกอัพสักคันไว้ขี่ ตอนแรกเขาอาจจะคิดว่าเอา คันเก่าๆก่อน 6-7 หมื่น ที่ได้ อันนี้มันคิดเลยมีแล้วมันว่า บางทีมันได้เป็นล้าน ถ้าล้านเอารถเก๋งเลย มาแล้ว พอคิดไปคิดไป ยิ่งมากเข้านอนไม่หลับ ภาวนาตลอด ทีนี้พอเลี้ยวกลับมา ที่เขาจะหาที่ดินสัก20 ไร่ เอาสตางค์ไหนไปซื้อ หรือไปขอจับจองก็ต้องเสียค่าจับจอง ตั้งหลายร้อย กว่าจะได้เดือนก็ยังไม่ได้ เอาละตอนนี้ปัญหาแล้ว นี่มันได้ประโยชน์อย่างนี้ ดังนั้นให้คิดเมื่อจะทำ อย่าไปคิดไว้หรอก เหมือนกับที่บ้านว่า เราจะลาในตาในกระทำไม่ต้องคิดมันหรอก เพราะรู้อยู่แล้วว่าหลวงพ่อไม่ได้ขัดใคร รู้อยู่ เราทำใจของเราให้สบายเอาให้สมบูรณ์จนถึงวันสุดสิ้น มันอยู่อย่างนี้แหละเกิดชาติไหนถ้าเป็นมนุษย์ก็อยู่อย่างนี้ ถึงเป็นเทวดาก็อยู่เหมือนกันแหละ ไอ้ยิ่งสัตว์นรกนั่นเพราะ ภาวะตัณหาไฟทางชั่ว ไปลงไปอยู่นรก มันก็คิดอีกอะอยู่ในนรกมันจะไปคิดมันโอยโอยร้องโกนกลางโหยหา ไม่มีเวลาที่จะได้กินได้นอนได้พัก อยากจะได้พักผ่อนบ้างสักอึดใจ มีขนาดนั้นแต่พอมีบ้าง นอกนั้นต้องทนทุกข์ทรมาน มันก็เป็นภาวะตัณหาตลอดและมีภาวะตัณหาตลอดไม่อยากจะเป็นสัตว์นรกเพราะมันทุกข์ มันอยากจะไปเกิดนะ คอยมองหาอยู่ที่ว่าใครจะมาช่วยได้บ้าง ตอนนี้มันนึกได้คนที่เคยทำบุญทำทานไว้ มันนึกถึงพระถึงเจ้าได้ แต่เพราะว่าอำนาจของกรรม อกุศลกรรมหรือบาปที่ทำไว้มันยังไม่หมด ใจให้ของไม่หมด ถึงจะ อ้อนวอนไปสักเท่าไหร่มันก็ไม่มีใครช่วยได้ ต่อเมื่อโอกาสถึง เขาพบเอง เมื่อมันหมดผลของกรรมนะ นั่น ที่เป็นสัตว์นรกก็เป็นวิบากพวกหนึ่งเหมือนกัน เป็นวิบากเหมือน แล้วก็ขันธ์หน้ามีเหมือนกับเรานี่แหละเหมือนกัน รู้ทุกข์รู้สุขรู้ทุกข์รู้เจ็บรู้ปวด รู้ทั้งนั้น นี่เพราะฉะนั้นเรา ใคร่ครวญถึงก็เอานี่ว่าถึงภาวะตัณหาตัวเดียว ไอ้วิภาวะตัณหาน่ะถ้าเราอ่านแล้วก็ คนที่กลุ้มใจยิงตัวตายฆ่าตัวตายกินยาพิษตายนั่นมันทั้งนั้นวิภาวะตัณหาทั้งนั้น เราจำไว้เสมอว่า ถ้าสมมุติว่า เกี่ยวกับผลของกรรม แห่งความบาปที่เราทำไว้ มันตามมาทันในชาตินี้ ถ้าเราต้องประสบพบปะข้าว เราก็อย่าหนีมัน รัก แต่ว่าจะให้ทำชั่วต่ออีกไม่ยอมทำ คิดต่อสู้ไป ตามเรื่องของโลก ถ้าต่อสู้แล้วยังไม่พ้น มันก็ต้องยอม หรือเหมือนโรคภัยบางชนิด ที่เราพยายามหายาหาอะไรมา กินมาใช้ ตลอดทั้งไปหาหมอหาแพทย์ให้ช่วยรักษา ก็ยังไม่หายมันก็ต้องยอม เมื่อยอมแล้วก็ เราก็กินนั่นแหละยา มันทุเลาเบาบางบ้างก็ เพราะมันปวดมันเจ็บเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก แต่เมื่อสิ่งใดที่เราทำมันไม่หายก็สิ่งนั้นเป็นอภิสังขารมารคือกรรม ของทุกคนมีอย่างนี้ ที่เรานั่งอยู่นี่เรายังสุขสบายก็ดี แต่เวลานาทีนี้มันล่วงไปล่วงไป ต่อไปภายภาคหน้า เพราะชีวิตเรา ก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจบ การความมีปัญญาของเรานะ ถ้าเราจะมีพระวาสนาก็ให้เป็นพระวาสนา ในฝ่ายทางดีทางฝ่ายบุญ ถึงแม้ว่า มันจะไปติดภพติดชาติของ โลกสวรรค์ มันก็ยังดี ไม่ถึงปณิพาน มันก็ยังดี มีโอกาสเสวยความสุขอย่างเดียว ทุกข์ไม่มี มนุษย์นี่มีทั้งสุขทั้งทุกข์ ถ้าพวกอบายทั้งทีทั้งทีนั้น นอกจากสัตว์เดรัจฉานแล้วมัน มีแต่ทุกข์อย่างเดียว สัตว์เดรัจฉานนั้นมันมีสุขได้เหมือนกัน แต่ช้าง หรือม้า ที่ผู้หรือสุนัข แมว นกต่าง ที่มีผู้เอาไปเลี้ยง ไปประคบประหงมเลี้ยงดูบางคนรักสัตว์นั้นยิ่งกว่าลูกของตนก็มี พวกนี้เป็นสัตว์ ที่มันได้รับความสุขเพราะมันมีผลของ กุศลมันสร้างไว้ แต่ว่าฝ่าย อกุศลกรรมมันมากกว่า ที่มันต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ให้ผู้อื่นเลี้ยง หรือผู้อื่นต้องเลี้ยงมันนั่นก็เป็นบุญ อย่างไอสัตว์ต่างๆที่มันมาอยู่ที่วัด หรือที่มีคนเอามาให้วัด ตัวนี้มันตั้งบุญไว้ ถ้าไม่ฉะนั้นมันก็ต้องเป็นอาหารของเขาของมนุษย์หมดแล้ว หรือเป็นอาหารของสัตว์ด้วยกันสัตว์ได้ นี่คือผลของวิบาก ผลของเกิดจากกรรม กรรม เกิดจากกิเลสกิเลสเกิดจากตัณหา ตัณหากิเลสกรรม ทำให้เกิดวิบาก นี่ก็ธรรมปฏิจจสมุปบาท ธรรมปฏิจจสมุปบาทลึก แล้วผู้ที่จะจับต้นได้ จนถึงปลายสุดว่ามันหมุนเวียนเป็นวงกลม มีแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับพระปัจเจกพุทธเจ้า เท่านั้น ผู้อื่นมีไม่ได้ จบ